สุกแล้ว ไม่รู้
ได้อีหยังน้อ
แม่ไข่ไม่รู้จูบมัน
ได้เห็ดไข่
ย่างปน
กำลังเฮ็ดหยัง
ย่างปน
ย่างเห็ดไข่ป่น
ย่างให้ไข่ปน
อ้าวเชิญชวนลูกหลานมากินนำแน่
ยัง บ่ได้เสียบไม่หมด
นี่ สุกไป
สุกแล้วบ่ปนละ
พอป่นแล้ว
พริก
โอ้ นี่คุณย่า ป่นเห็ดไข่ กำลังย่างเห็ดไข่เอาไว้ป่น มาเด้อมาเด้อมากินป่นเห็ดไข่นำกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้องนี่มาย่างเห็ดไข่ มื้อนี้ก็ได้ย่างเห็ดไข่เอาไปป่นกินกับดอกกระเจียวครับพี่น้องนี่
ขอมาใจบ่ ขอมาใจบ่
<laughs> นี่ก็เพิ่งไปเก็บมาเมื่อเช้านี่ครับพี่น้องนี่ เห็ดไข่สิได้ป่นแล้วนี่
ไม่ได้จูม
เห็นบ่ มื้อนี้ก็มีหมักพริกดิบนี่หมักพริกก็อยู่ในสวนเฮาเองนี่ นี่หมักพริกหัวหอม ป่นขึ้นนี่โอ้ยแซ่บๆกินกับดอกกระเจียวครับพี่น้อง นี่
นกเจียว
มาเด้อมาเด้อ
ตำป่นเห็ด
ป่นเห็ดหยัง
ตำมะพริกเดียว
สิป่นเห็ดหยัง
เห็ดไข่
โอ้นี่เพิ่นได้เห็ดไข่
นี่ ไม่จะจูมมัน
ปุ่นมีแต่ดอกจุ่มๆมื้อนี้
ตำแหลกบ่บุ
คุณย่าก็มาตำป่นเห็ดไข่ให้ลูกหลานกินบ่
เออ
โอ้ นี่ครับพี่น้องอายุแปดสิบเก้าปีแล้ว มื้อนี้ก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกหลานได้อยู่ได้กิน ป่นเห็ดไข่กินกับหยังล่ะยาย
ดอกกระเจียว
กินกับดอกกระเจียวโอ้พี่ดอกกระเจียวก็มีพี่น้อง
ดอกกระเจียวก็ไม่
โอ้ยคักอีหลีเข้ากันคักบัดนี้ นี่
ก็มันบ่แหลก
ใส่ โอ้แหลกอยู่ อ่ะแซ่บๆครับฝีมือคุณย่ามื้อนี้พี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เนี่ย ตักออกกินหน่อย
แล้วแล้ว
เนี่ยว่า
โอ้นี่ฝีมือคุณย่านะครับ
ตาแสบบ่
เบยบ่ได้กินง่ายๆเด้อครับนี่
โอ้ย
คุณย่าอายุแปดสิบเก้าตำป่นเห็ดไข่ให้กินพุ่น
แต่กี้
นี่
พ่อใหญ่แพงได้ดอกเดียวแพงว่ากัน
นั่นเห็นบ่
มันบ่มี
อ๋อ ซุมื้อนี่หลายคัก นี่พี่น้อง
มาเด้อมากิน เป็นป่นเห็ดไคแซ่บ
นั่นอ่ะบัดนี้ กินกับดอกกระเจียวบัดนี้นี่
นี่ก็ดอกกระเจียวนี่ดอกกระเจียว
พุ่นดอกกระเจียว
มาเลยลูก
<laughs> มาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ
มาเลย
ฝีมือคุณย่านะครับ มื้อนี้ก็มากินข้าวนำกันครับ มื้อนี้ก็มีเมนู ลาบปลาอีกพี่น้องนี่ลาบปลา แล้วก็ป่นเห็ดไข่นะครับนี่
ดอกกระเจียว
นี่ป่นเห็ดไข่พี่น้อง กินกับดอกกระเจียว ดอกกระเจียวสดๆนะครับเฮาก็เก็บมาจากสวนเฮาเองนะครับ นี่ แซ่บพี่น้องแซ่บ นี่มาเด้อนี่ กินกับดอกกระเจียว อืม ป่นเห็ดไข่ แซ่บพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ อืม